สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเหรียญชนิด ราคาหนึ่งบาท รัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ เห็นไหมครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ เลขสวยเลยนะครับ เหรียญปีพศนี้นะครับ เลขห้าสามตัวนะครับ มาฟังข้อมูลของเหรียญครับ ก็เป็นเหรียญชนิดโลหะ เหล็กชุบนิกเกิลนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก สาม กรัมนะครับ ถ้ารุ่นใหม่นะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็กนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ สามจุดสี่ กรัมนะครับ จะหนักกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นต้นมานะครับ ก็จะเป็นพระเศียรใหญ่นะครับ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ สาม กรัมนะครับ เป็นขอบเฟืองจักรนะครับ ส่วนลวดลายบนเหรียญนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองดูแล้วอาจจะรู้และทราบด้วยตนเอง ผมจะไม่บรรยายไปนะครับ คลิปจะยาวนะครับ ก็จะบรรยายแค่เพื่อนๆมองดูแล้วอาจจะยังไม่รู้นะครับ ถึงจะได้บรรยายให้ฟังนะครับ ด้านที่ได้ชมอยู่นี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระศรีรัตนเจดีย์วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าวัดพระแก้วนะครับ ก็เป็นที่ประดิษฐานขององค์พระแก้วมรกตนะครับ อยู่กรุงเทพมหานครนะครับ วัดนี้นะครับ เหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ ก็ไม่ได้ติดอันดับหนึ่งถึงสิบผลิตน้อยหายากในเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียนแต่อย่างใดนะครับ เพราะด้วยจำนวนการผลิตนั้นมหาศาลเลยนะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบหกล้านแปดแสนหกหมื่นสองพันเหรียญนะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ขายได้ไหม ผมก็จะตอบแบบนี้นะครับ จะเข้าใจง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติผ่านใช้นะครับ ณ ปัจจุบันก็ยังไม่มีร้านค้าหรือว่านักสะสมประกาศรับซื้อหรือว่าตามหาเลยนะครับ เพราะว่านะครับ ยังเป็นเหรียญที่พบเจอง่ายอยู่นะครับ ยังสามารถได้พบเจออยู่นะครับ ในระบบหมุนเวียนนะครับ มิฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีนะครับ และรักและชอบในการสะสมเหรียญนะครับ สะสมเพื่อความสุข สะสมเพื่อเป็นคุณค่าทางจิตใจนะครับ ถ้ายังไม่มีเหรียญปีพศนี้นะครับ ก็ยังพอหาได้อยู่นะครับ ในระบบหมุนเวียนนะครับ ถ้าอยากจะหามาสะสมก็สังเกตหน่อยนะครับ เวลาไปจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันนะครับ ถ้าได้สตังค์ทอนมาเป็นเหรียญหนึ่งบาทรุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ ผมก็แนะนำว่าให้เก็บสะสมไว้ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่งดงามนะครับ ถ้าเจอก็เก็บสะสมไว้ได้นะครับ